เซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ โฟร์ เค นะครับ Canon C หนึ่งร้อย นะครับ เป็นกล้องที่สามารถเป็น run and gun นะครับ ก็คือเนี่ยใส่เลนส์แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย ไมค์นี่ก็ใช้ได้ หรือว่าเสียบไมค์เข้าไปก็สามารถใช้ได้เลย ฟิลเตอร์ก็มี เอ็น ดี filter ข้างในนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing C หนึ่งร้อย Mark ทู นะครับ ผมสั่งประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ซี หนึ่งร้อย Mark ทู นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เจ้า ซี หนึ่งร้อย Mark วัน นะครับ ทาง Canon เริ่มนำมาจำหน่ายในปี สองพันสิบสอง นะครับ แปด ปีมาแล้วนะครับ แปดเก้า ปีมาแล้ว แล้วก็เจ้าตัว Mark ทู เนี่ยออกมาเมื่อปีเมื่อปลายปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ก็ถูกทดแทนด้วยเจ้า Canon ซี เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งเพิ่งออกมาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะครับ โดยที่เจ้าตัว ซี หนึ่งร้อย Mark ทู เองเนี่ยก็ยังมีของจำหน่ายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องรอนานพอสมควรนะครับ ทาง Canon Marketing Thailand ให้เขาช่วยหาของนี่นะครับ Canon ซี หนึ่งร้อย Mark ทู หาของยากมากผมตามหาที่ร้านต่างก็ไม่มีนะครับ อันนี้มีใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับ Canon Thailand นะครับ มีปัญหาก็ส่งไปที่ศูนย์ Canon Thailand ได้ เรามาเริ่มขั้นตอน Unboxing กันเลยนะครับ ซี ดี เป็น เป็น แมนนวลครับ หนามาก มีหลายภาษานะครับ เริ่มที่อะไรก่อนดี อันนี้เป็น Top Handle นะครับ มือจับทางด้านบนนะครับ แล้วก็เป็นไมค์สเตอริโอนะครับ อันนี้เป็นตัวสาย Power Line นะครับ เอ ซี ใช้เสียบ ใช้เสียบกล้องกับปลั๊กไฟนะครับ อันนี้เป็น eyepiece eyepiece ที่ตรงช่องมองนะครับ ถ้าใครอยากได้ eyepiece ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้คือ thumb rest นะครับ เป็น plate ไว้ต่อนะครับ ไว้เสียบต่อ อันนี้ก็เป็นสายไฟเหมือนกันนะครับนะครับ ต่อไปเป็นสายคล้องคอ Canon นะครับ อันนี้ก็สายไฟอีกเหมือนกันนะครับ ตัว charger นี่นะครับ charger แบตเตอรี่ได้มาแล้วนะครับ มีไฟมาหนึ่งมีไฟมาหนึ่งขีดนะครับ แบตเตอรี่ สุดท้ายนะครับ เจ้าตัวกล้อง อย่างดีหลายชั้นนะครับ กันกระแทกแล้วก็เป็นซองผ้า มือจับมา ครบเลยนะครับ ในกล่องก็เนี่ยครับหมดแล้ว ก็คือเจ้าตัวนี้ ซีหนึ่งร้อย Mark ทู นะครับ มาพร้อม แอล ซี ดี Flip Screen นะครับ สามารถ พลิกได้ เหมือนกับเจ้า eos R นะครับ แล้วก็เมนูด้านข้าง เอ็น ดี Filter Eyepiece เป็นแบบแบบที่ให้มานะครับ ถ้าเราไม่อยากต่อก็ให้เกะกะ เราก็ใช้อันนี้ มือจับค่อนข้างกระชับเลยนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ Super สามสิบห้า นะครับ เซนเซอร์ สามสิบห้า มอมอ นะครับ Magnify Peaking Zebra เอ เอฟ Lock Custom Pick White Balance นะครับ Status Push Iris นะครับ ไอ เอส โอ Gain แล้วก็ Shutter นะครับ ปุ่มบันทึกภาพมีตรงนี้ ด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านหน้าอีกหนึ่งปุ่ม ก็หลายคนถามว่าทำไมซื้อเจ้า ซี หนึ่งร้อย ตอนนี้นะครับทำไมไม่ซื้อเจ้า ซี เจ็ดสิบ นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกเจ้า ซี หนึ่งร้อย Mark ทู นะครับ หนึ่งเลยก็คือเซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ โฟร์ เค นะครับ มันจะ down sampling ไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็ทำให้ภาพที่ได้เป็นสีสันของ Canon Canon Color Science นะครับ โดยที่ขนาดไฟล์จะมีขนาดเล็กนะครับ อย่างเจ้า eos R ของผมตัวเนี้ย ถ้าอัดเป็น โฟร์ เค นะครับ มันก็จะใช้ทรัพยากรมันเปลืองเมมมากนะครับ ตัวเนี้ยเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ การ์ด เอส ดี card หกสิบสี่ จิกอะสามารถใช้บันทึกได้ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ Canon ซี หนึ่งร้อย นะครับ เป็นกล้องที่สามารถเป็น run and gun นะครับ ก็คือ เนี่ยใส่เลนส์แล้วก็เอาไปใช้ได้เลย ไมค์นี่ก็ใช้ได้ หรือว่าเสียบไมค์เข้าไปก็สามารถใช้ได้เลย ฟิลเตอร์ก็มี เอ็น ดี filter ข้างในนะครับ ถ้าเรา ไม่มี เอ็น ดี filter ภายในเราก็ต้องไปซื้อ เอ็น ดี filter ข้างนอกมาใส่อีก มันก็แพงนะครับ คล่องตัวครับ form factor เนี่ย เอาไปใช้งานง่ายมาก สะดวกคล่องตัวน้ำหนักไม่มากนะครับ หนึ่ง ก็คือ โฟร์ เค down sampling เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สอง ก็คือมี เอ็น ดี filter สาม เป็น run and gun นะครับ ก็แค่นี้ก็พร้อมใช้แล้ว ตรงนี้ครับ ไมโครโฟนสามารถต่อ external microphone ได้นะครับ เรื่องราคาครับ ราคาตัว ซี เจ็ดสิบ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แสนแปด แสนเก้าเลยนะครับ ส่วนตัวผมว่า เจ้าตัวเนี้ย ซีหนึ่งร้อย Mark ทู เนี่ย ตอนที่ออกมาราคาออกมาประมาณแสนห้าแสนหกนะครับ ตอนนี้เหลือ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าใช้งาน YouTube หรือว่า Facebook เนี่ย Facebook ตอนนี้เขาก็รองรับเพียงแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก่อนหน้านี้ Facebook ยังรับไฟล์ โฟร์ เค อยู่เลยนะครับ ตอนนี้ Facebook ก็ลดมารับแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เพราะว่าเปลืองขนาดพื้นที่จัดเก็บไฟล์นะครับ ขณะที่ YouTube ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือว่าจะเป็น ทู เค โฟร์ เค YouTube ก็ยังรองรับอยู่ ดังนั้นเจ้าตัวเนี้ย ผมว่าเป็นการ ซื้อที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจ้าตัวกล้องพร้อม Top Handle นะครับ เจ้าตัวกล้องพร้อม Top Handle มือจับมีติดมาอยู่แล้วนะครับ สายคล้องคอ สายคล้องคอนะครับ สายไฟสองสายนะครับ เอ ซี Power นะครับ ตัวนี้ก็คือ charger พร้อมกับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ Eyepiece นะครับ แล้วก็ตัว Thumb Rest เอา Handle อันนี้ออกนะครับ เพื่อให้มันมีขนาดเล็กลง แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ปิดตรงนี้แทนนะครับ เพลทไว้ต่อนะครับ มาเป็น มาเป็น มาเป็นไซส์ขนาดนี้นะครับ เพื่อเราจะอยากจะเปลี่ยนเขาก็ให้มาด้วยนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ Unboxing ซีหนึ่งร้อย Mark ทู นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ